สวัสดีค่ะผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 44 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดปฏิบัติงานขุดลอกดินตะกอนด้วยรถขุดงานน้ำพร้อมยานพาหนะเครื่องจักรกลเข้าดำเนินการขุดลอกดินตะกอนความยาว 3,820 เมตรความลึก 3 เมตรปริมาณดินขุด 79,410 ลูกบาศก์เมตรอยู่ระหว่างการดำเนินการได้ความยาว 300 เมตรโครงการประจำปีงบประมาณ 2568 ณ หมู่ที่ 5 บ้านนัสคอมิตตำบลน้ำดำ อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี และนี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน จบข่าวพิสมัยคำอรุณอ่าน